เริ่มต้นข่าวแรกกันนะคะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักคำคำนี้ค่ะ กุฏิชีวาบาล
อืม
ที่ใช้คำว่ากุฏิเนี่ยนะคะ เพราะว่าสถานที่นี้ตั้งอยู่ในวัดที่จังหวัดขอนแก่น เป็นสถานที่ที่ดูแลพระสงฆ์อาพาธนั่นเองค่ะ กุฏิชีวาบาลนะคะ เกิดจากการที่พระครูคัมภีร์สโมทานค่ะ เจ้าคณะตำบลหนองบัว และเจ้าอาวาสวัดท่าประชุมนะคะ ได้หารือกับพระคิลานุปถากหรือพระผู้ดูแลปฐมพยาบาลพระเบื้องต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีอยู่หลายรูปทั่วประเทศนะคะ จนได้แนวคิดในการสร้างกุฏิชีวาบาลค่ะ เพื่อดูแลพระสงฆ์อาพาธเพราะเวลาพระสงฆ์อาพาธเนี่ยแล้วต้องไปโรงพยาบาล ก็มักมีความไม่สะดวกในหลายปัจจัยนะคะ เลยต่อยอดเป็นความร่วมมือกับศูนย์การุณรักษ์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงพยาบาลสงฆ์กรมการแพทย์ ออกแบบและจัดอบรมหลักสูตรดูแลพระสงฆ์อาพาธระยะท้ายแบบประคับประคองค่ะ ตามหลักธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติพุทธศักราช 2560 นั่นเองนะคะ ที่ขับเคลื่อนให้พระสงฆ์ดูแลตนเองและดูแลกันและกัน นอกจากนี้ค่ะยังได้โรงพยาบาลบ้านฝางที่ส่งบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเข้ามาช่วย ตั้งแต่การประเมินอาการ ประเมินการดูแล ดูแลเรื่องอาหาร การควบคุมการติดเชื้อ สนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ พร้อมกับวางระบบการให้คำปรึกษา โดยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ที่นี่ไม่ได้ดูแลแค่พระสงฆ์เท่านั้นนะคะ แต่เริ่มมีประชาชนทั่วไปเข้ามารับบริการบ้างแล้ว ซึ่งต่อไปก็เตรียมที่จะขึ้นทะเบียนกับสปสช.เพื่อร่วมเป็นหน่วยชีวาภิบาลในระบบบัตรทองนะคะ การขึ้นทะเบียนก็จะทำให้ที่นี่เนี่ยมีสิทธิที่จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อให้หน่วยบริการดำเนินงานดูแลผู้ป่วยได้ต่อไปค่ะ โดยตอนนี้เนี่ยมีโครงการที่จะสร้างอาคารนะคะ ซึ่งยังต้องการงบประมาณในการก่อสร้างอีกจำนวนมากเลยก็เลยมาบอกบุญค่ะ ไปยังผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญนะคะ สร้างกุฏิชีวาบาล วัดท่าประชุมได้ที่บัญชีวัดท่าประชุมที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ที่หน้าจอตอนนี้กับเลขบัญชี 437-310-6657 นะคะ ธนาคารกรุงไทยนั่นเอง โดยใบเสร็จเรือนก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ